สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่การไลฟ์ในหัวข้อวิธีการเขียน IELTS Writing Task ทู นะคะ วิธีการวางแผนการเขียน IELTS Writing Task ทู นะคะ ในหัวข้อ punishments and rewards ค่ะ สำหรับการวางแผนการเขียน IELTS Writing Task ทู นะคะ เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะ แล้วก็ส่งผลอย่างมากต่อคะแนน IELTS Writing โดยรวมทั้งหมดนะคะ เพราะอย่าลืมว่าสัดส่วนคะแนน IELTS Writing Task ทู นะคะ มีมากถึง สองในสาม ของคะแนน IELTS Writing โดยรวมนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า IELTS Writing ทั้งหมดมี สอง เรียงความหรือ สอง tasks โดย task หนึ่ง มีสัดส่วนคะแนนเพียง หนึ่งในสาม และ task ทู มีสัดส่วนคะแนนมากถึง สองในสาม ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราสามารถทำคะแนน IELTS Writing Task ทู ได้สูงมากเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสเพิ่มคะแนน IELTS Writing โดยรวมหรือว่า overall ทั้งหมดได้มากเท่านั้นค่ะ สำหรับหัวข้อ IELTS Writing Task ทู ที่เราจะมาเรียนรู้การวางแผนการเขียนในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ punishments and rewards ค่ะ ก็คือการลงโทษกับการให้รางวัลนะคะ ในสักครู่อิมจะขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ เพื่อให้พวกเรานะคะได้เห็นหัวข้อค่ะ มาแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้ของเราค่ะ Do children behave better when they are physically punished or rewarded? นะคะ เด็กๆมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นหรือไม่ เมื่อพวกเขาได้รับการลงโทษหรือได้รับรางวัลในเชิงกายภาพนะคะ สำหรับโจทย์ IELTS Writing Task ทู นะคะ เราจะต้องนะคะให้ความสำคัญกับคำต่างๆที่อยู่ในโจทย์ เพราะถามว่าโจทย์คืออะไรนะคะ โจทย์คือ scope ของเรียงความค่ะ เราห้ามเขียนออกนอก scope นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพิจารณา scope ให้ดีว่า scope ของเรียงความนี้กำหนดให้เราเขียนอะไรและอย่างไรค่ะ มาดูที่คำคำแรกนะคะ คือคำว่า do ค่ะ ถ้าเราเจอคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do หรือ does นะคะ แสดงว่าการตอบคำถามในย่อหน้า introduction และการย้ำคำตอบในย่อหน้า conclusion นั้น จะต้องเป็นคำตอบ yes no นะคะ เพราะว่าคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า do นะคะ เป็นคำถาม yes no นะคะ นอกจากนี้นะคะคำที่มีความสำคัญในหัวข้อนี้นะคะก็คือ physically นะคะ physically เชิงกายภาพค่ะนะคะสำหรับการลงโทษนะคะที่เราจะกล่าวถึงได้ในเรียงความนี้ จะต้องเป็นการลงโทษเชิงกายภาพเท่านั้นนะคะ เราจะไปกล่าวถึงการลงโทษแบบอื่นที่ไม่ใช่เชิงกายภาพไม่ได้นะคะ การลงโทษเชิงกายภาพเช่นอ่ะการตีอย่างเงี้ยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองตีลูกอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการลงโทษเชิงกายภาพนะคะ หรือการลงโทษโดยไม่ให้ไม่ให้สิ่งของกับเด็กนะคะ สิ่งของก็เป็น things นะคะ เป็นสิ่งที่เป็นเชิงกายภาพ เพราะฉะนั้นการลงโทษโดยไม่ให้สิ่งของนะคะ ก็เป็นการลงโทษเชิงกายภาพเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยในชีวิตจริงนะคะ เราสามารถเห็นต่างกันได้นะคะ ว่าเอ๊ะอะไรการลงโทษเป็นเชิงกายภาพหรือไม่เชิงกายภาพนะคะ โดยสำหรับการสอบ IELTS นะคะ เราไม่ต้องเอ่อรู้ลึกอะไรมากมายนะคะ เอาเป็นว่าอะไรที่ดูโดยคร่าวโดยไม่ต้องมีความเชี่ยวชาญมากมาย แล้วมันเป็นการลงโทษแบบเชิงกายภาพใน IELTS Writing เราก็สามารถเคลมได้เลยนะคะ ว่าเป็นการลงโทษเชิงกายภาพนะคะ เช่นการตีหรือการไม่ให้ของรางวัลนะคะ ต่อไปนะคะ ถามว่า physically rewarded คืออะไรนะคะ รางวัลแบบเชิงกายภาพ รางวัลแบบเชิงกายภาพ เช่น สิ่งของนะคะ การให้รางวัลเป็นสิ่งของนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ เราจะคิดว่าการที่จะฝึกให้เด็กๆมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนั้นนะคะ จะขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ ในหัวข้อนี้เขาโฟกัสถึงสิ่งที่เป็นเชิงกายภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเลย อย่าเพิ่งมอง punishment เป็นลบ อย่าเพิ่งมอง reward เป็นบวกนะคะ เพราะเราไม่ได้จะมาตัดสินว่าการลงโทษไม่ดี การให้รางวัลไม่ดี เราไม่ได้มาตัดสินตรงนั้นนะคะสำหรับเรียงสำหรับเรียงความหัวข้อนี้สิ่งที่เราจะต้องตัดสินก็คือ การลงโทษและการให้รางวัลแบบเชิงกายภาพนะคะ เชิงกายภาพ นั้นสามารถทำให้เด็กๆมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้หรือไม่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องตัดสินว่ามันได้ผลดีหรือไม่คือคำว่า physically นะคะ คือคำว่า physically เราจะไม่ไปตัดสินคำว่า punished หรือ rewarded นะคะ เราจะต้องตัดสินคำว่า physically นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ การอ่านโจทย์และการวิเคราะห์โจทย์สำคัญมากๆนะคะ เพราะถ้าเราไม่วิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะคะ แล้วเราไปเผลอมองว่า punished เป็นแง่ลบ rewarded เป็นแง่บวก ถ้าเราไปมองอย่างนั้นปั๊บนะคะ การตีความโจทย์ การเขียนคำตอบเราจะผิดเพี้ยนและออกนอก scope ไปในทันทีค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ เราจะต้องตัดสินคำว่า physically ว่ามันดีหรือไม่ดีค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เราจะมา brainstorm กันนะคะ ว่าคำว่า reward เนี่ยนะคะ rewards รางวัลต่างๆ มันมีกี่ประเภท และมีอะไรบ้างที่เป็นรางวัลเชิงกายภาพค่ะ สำหรับการทำ mind map ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำแต่ละคนก็ทำออกมาแตกต่างกันได้นะคะ เราไม่ต้องกังวลว่า mind map ของเราจะถูกหรือผิด และเราก็ไม่ต้องกังวลว่า mind map ของเราจะครอบคลุมข้อมูลเกี่ยวกับ rewards ครอบจักรวาลทั่วโลกนี้เลยหรือเปล่านะคะ เราไม่ต้องกังวลเพราะเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นในบริบทการสอบ IELTS ค่ะสำหรับการสอบ IELTS นะคะ ไม่ว่าจะเป็น writing task two หรือ speaking นะคะ เรา brainstorm ไอเดียเอาแค่พอที่จะนำมาใช้ในการเขียนหรือพูดของเราก็พอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับการเขียนเรียงความ IELTS Writing Task ทู ซึ่งเป็นเรียงความขนาดเพียงแค่ สองพัน เอ่อ สองร้อยห้าสิบ ขออภัยค่ะ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย คำเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นเรียงความขนาดสั้น สั้นมากๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ คำถึง สามร้อยห้าสิบ คำ น่าจะเป็นเรียงความขนาดสั้นที่สุดที่เราจะได้มีโอกาสได้เขียนกันแล้วนะคะ เพราะว่าทุกๆท่านต่างก็ทราบดีว่าเวลาเราไปเรียนกันจริงๆ ไม่ว่าจะเรียนในระดับปริญญาตรีโทหรือเอกนั้น เราในงานหนึ่งชิ้นที่เป็นงานเชิงวิชาการ เราต้องเขียนมากกว่า สามร้อย คำแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการ brainstorm ไอเดียสำหรับการเขียนเรียงความขนาดสั้นสำหรับ IELTS Writing Task ทู เรา brainstorm แค่ประมาณนี้นะคะ ประมาณที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ ก็เหลือเฟือเหลือล้นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วย เพราะในการทำ IELTS Writing Task ทู อย่าลืมว่าพวกเรามีเวลาเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรา brainstorm กันประมาณ สาม นาทีนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะคะะเรามาดูกันค่ะว่าในการ brainstorm ที่อิมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนี้นะคะ rewards มีกี่ประเภท อะไรเป็น physical อะไรไม่เป็น physical นะคะ reward ประเภทที่ หนึ่ง ด้านบนสุดนะคะ คือ reward แบบ social rewards นะคะ การให้รางวัลเชิงสังคมนะคะ ก็คือเวลาและความสนใจนะคะ การให้รางวัลเชิงสังคมแบ่งแยกย่อยเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็มีแบบ physical นะคะ คือเด็กๆทำดี พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าไปเข้าไปกอดเข้าไปหอมเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น physical rewards รูปแบบหนึ่งก็เป็นการกอดหอมนะคะ เด็กๆทำดีอ่ะผู้ใหญ่เข้าไปกอดหอมอะไรแบบนี้ การที่ผู้ใหญ่เข้าไปกอดหอมแตะตัวในเชิงยอมรับนะคะ ก็จะเป็น social rewards เป็นการส่งสัญญาณให้เด็กๆทราบว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ดีนะ ให้ทำต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ social rewards ที่ไม่ใช่ physical rewards นะคะ ก็มีในรูปแบบของ verbal นะคะ คือการพูดชื่นชมยกย่องนะคะ เด็กๆที่ทำพฤติกรรมดี อันนี้ไม่ใช่ physical นะคะ อันนี้เป็น social ที่ไม่ใช่ physical ในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็น social rewards แบบ activity นะคะ เป็นการให้รางวัลเด็กๆที่มีพฤติกรรมดีในการไปทำกิจกรรมร่วมกัน โดยกิจกรรมเหล่านั้นเป็นกิจกรรมที่เด็กๆอยากทำนะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะสรุปได้ว่านะคะ การให้รางวัลแบบการกอดการหอมนะคะ มีการแตะตัวกันในเชิงกายภาพนะคะ ก็ถือเป็น physical reward ประเภทหนึ่งนะคะ เป็นรางวัลเชิงกายภาพประเภทหนึ่ง ที่แสดงออกให้เห็นถึงการยอมรับทางสังคม เมื่อเด็กๆมีพฤติกรรมที่ดีค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น reward แบบ symbolic นะคะ เป็น reward แบบ symbolic นะคะ หัวข้อใหญ่หัวข้อเอ่อหัวข้อ หัวข้อย่อย หัวข้อที่สองนะคะ ถัดจาก social rewards ก็จะเป็น symbolic rewards นะคะ symbol symbolic reward เอ่อแล้วถามว่ามันคืออะไรนะคะ รางวัลที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ ให้เราดูในวงเล็บนะคะ รางวัลแบบ symbolic rewards นะคะ เป็นรางวัลที่สามารถสะสมแต้มได้ค่ะ can be banked นะคะ can be banked ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรามีสมุดสะสมแต้มนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ถ้าใครเป็นคุณครูอนุบาลก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ กับระบบแบบนี้เป็นอย่างดีนะคะ เราก็อาจจะมีการ list นะคะ ให้เด็กๆทราบว่าพฤติกรรมแบบไหนเป็นพฤติกรรมที่ดีนะคะ เช่นนะคะ การใช้แก้วน้ำเสร็จแล้วนะคะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปวางในซิงค์นะคะ การเก็บของเล่นนะคะ การให้เพื่อนยืมยางลบนะคะ แล้วทำดีหนึ่งครั้งก็จะได้รับสติกเกอร์นะคะหนึ่งอันนะคะ จะเป็นรูปดาวรูปวงกลมอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็บอกเด็กๆว่าสะสมสติกเกอร์ครบห้าดวงเด็กๆจะได้อะไร สะสมสติกเกอร์ความดีครบสิบดวงจะได้อะไรนะคะ อันนี้ก็เป็น symbolic rewards นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ symbolic rewards นะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในหมวด physical reward นะคะ ไม่ได้อยู่ในหมวด physical reward ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทด้านล่างสุดนะคะ เป็น tangible rewards นะคะ tangible rewards ก็คือ things นะคะ tangible คือสิ่งที่จับต้องได้ ก็คือ things หรือสิ่งต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็น physical นะคะ เป็นสิ่งของเชิงกายภาพค่ะ ได้แก่ขนมต่างๆ การให้ขนมเป็นรางวัล การให้ของเล่นเป็นรางวัล และการให้เงินเป็นรางวัลค่ะ นี่คือการ brainstorm เบื้องต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจากการ brainstorm เบื้องต้น เราก็จะเห็นว่า physical reward เนี่ยมีเป็นการกอดหอมนะคะ แสดงการยอมรับทางสังคมนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งต่างๆนะคะ ของเล่นขนมต่างๆ ที่เราให้กับเด็กๆ เมื่อเขาทำพฤติกรรมที่ดี อันนี้ก็ถือเป็น physical reward ค่ะ ทีนี้นะคะ ในกรณีที่ใน introduction ที่ใน introduction เราตอบ yes นะคะคำถามเนี่ยเขาถามเราว่าเราคิดว่าการที่เด็กจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนั้นนะคะ การลงโทษหรือการให้รางวัลแบบเชิงกายภาพเนี่ยทำให้เด็กมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้หรือไม่ สมมุติเราตอบได้นะคะ เราตอบ yes นะคะได้ ให้รางวัลเป็นแนว physical เนี่ยแหละนะคะ จะทำให้เด็กๆมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะ สมมุติใน thesis ใน introduction เราตอบว่า children do behave better when they are physically punished or rewarded นะคะ สมมุติเราตอบอย่างนี้นะคะ ถามว่าสิ่งที่จะมา support thesis ใน introduction นั้นนะคะ จะนำไปสู่อะไร ก็จะนำไปสู่ topic sentence ใน body ย่อหน้าหนึ่ง และ topic sentence ใน body ย่อหน้าสองนั่นเองที่จะมาสนับสนุน thesis ตรงนี้นะคะ thesis ในสไลด์นี้นะคะ จะไปอยู่ในย่อหน้า introduction และจะถูกย้ำอีกครั้งในย่อหน้า conclusion นะคะ ส่วนไส้ในที่เป็น body ย่อหน้าหนึ่งและ body ย่อหน้าสอง เราจะต้องใส่เหตุผลสองอย่างที่มาสนับสนุนคำตอบ yes นี้นะคะ โดยเหตุผลสองอย่างนี้เราจะเรียกว่า topic sentence หรือ main idea ของ body หนึ่ง และ topic sentence หรือ main idea ของ body ย่อหน้าสองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า topic sentence ของ body ย่อหน้าหนึ่งจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างนะคะสำหรับตรงนี้อิมก็ขอเสนอ topic sentence แบบนี้ค่ะ Physical punishments make children avoid un- unwanted behaviors นะคะ การลงโทษแบบเชิงกายภาพนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์นะคะ เช่นการเอ่อการที่เราเอ่อลงโทษโดยเราอาจจะเอ่อไม่ได้ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปตีเด็กแบบตีแรงๆนะคะ แต่เป็นการลงโทษ physical แบบที่ว่าจะไม่ให้ขนมแล้วนะ จะไม่ให้ของเล่นแล้วนะนะคะ อันนี้ลงโทษแบบ physical นะคะ พอเด็กๆถูกลงโทษแบบ physical เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะ แบบที่ไม่พึงประสงค์ หรืออาจจะเป็นการลงโทษที่ว่านะคะ ไม่เอ่อผู้ปกครองพ่อแม่จะไม่กอดไม่หอมนะคะ ไม่แสดงการยอมรับทางสังคมในเชิงกายภาพนะคะ เมื่อเด็กทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อถูกลงโทษเชิงกายภาพก็จะช่วยทำให้เด็กหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะ อันนี้ก็เป็น thesis เอ่อ เออไม่ใช่ thesis ค่ะ เป็น topic sentence ของ body ย่อหน้าหนึ่งนะคะ หรือ main idea ของ body ย่อหน้าหนึ่งเพื่อจะไปสนับสนุน thesis ใน introduction นะคะ แม้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ประโยคนี้หลายๆ คนก็อาจจะมองว่ามันไม่ค่อยถูกต้องนะนะคะ อันนั้นคือในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ แต่สำหรับ IELTS Writing นั้นนะคะ เราไม่ต้องสะท้อนทุกความคิดเห็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราแค่เสนอสิ่งที่มันสนับสนุน thesis ใน introduction ของเราก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับ body ย่อหน้าสองนะคะ เราก็มาพูดเรื่อง rewards กันบ้างนะคะสำหรับ topic sentence ที่ขอเสนอก็มีดังนี้ค่ะ Physical rewards help strengthen wanted behaviors ค่ะ เมื่อเราให้รางวัลกับเด็กนะคะ ในเชิงกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปกอดเข้าไปหอมนะคะ ให้รางวัลเป็นการยอมรับทางสังคมในเชิงกายภาพ หรือให้ขนมให้ของเล่นให้เงินนะคะ ก็จะเป็นการช่วย strengthen นะคะ หรือเสริมแกร่งนะคะ เสริมแกร่งพฤติกรรมที่เป็นที่ต้องการค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ตอบ yes ล่ะ ถ้าใน intro เราตอบ no นะคะ ถ้าใน intro เราตอบ no นะคะ thesis ที่จะปรากฏใน introduction และจะต้องถูกย้ำในย่อหน้า conclusion ก็คือ thesis นี้ค่ะ ก็คือ thesis ที่ว่านะคะเอ่อตรงนี้ขออนุญาตนะคะ แก้ไขนิดนึงก็คือเอ่อจะต้องเอาเครื่องหมาย question mark ออกนะคะ ขออนุญาตจะต้องแก้เป็นเอ่อ full stop นะคะ โอเคนะคะ แก้เป็น full stop เรียบร้อยแล้วนะคะ สมมติ thesis เราเป็น no นะคะ thesis ของเราก็คือ children do not behave better when they are physically punished or rewarded เด็กไม่ปรับพฤติกรรมดีขึ้นหรอก ถ้าเราไปลงโทษเขาแบบเชิงกายภาพ หรือถ้าเราไปให้รางวัลเขาแบบเชิงกายภาพนะคะ thesis แบบนี้เนี่ยนะคะ เราต้องไม่เชียร์ทั้งลงโทษเชิงกายภาพ และเราไม่เชียร์ให้รางวัลเชิงกายภาพด้วยนะคะ รางวัลเนี่ยก็อย่ามองว่าเป็นแง่บวกนะคะ รางวัลเชิงกายภาพเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีนะคะ เพราะว่า thesis เราเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อ thesis เป็นแบบนี้นะคะ topic sentence ของ body ย่อหน้าหนึ่ง อิมก็ขอเสนอประมาณนี้ค่ะ Physical punishments lead to aggression นะคะ การไปลงโทษเด็กในเชิงกายภาพ เช่นการตีเด็กนะคะ ก็จะนำไปสู่ความเกรี้ยวกราดนะคะ จะนำไปสู่ความเกรี้ยวกราดนะคะ เพราะเด็กเขาถูกกระทำอะไร เขาถูกกระทำด้วยความรุนแรงเชิงกายภาพนะคะ เขาก็จะไปส่งต่อความรุนแรง ความเกรี้ยวกราดนั้นต่อไปนะคะ เพราะบางครั้งถ้าเราไปลงโทษเด็กด้วยการตีหรือเชิงกายภาพอย่างเดียว โดยที่เราไม่สอนเด็กให้เข้าใจควบคู่ไปด้วยนะคะ เด็กก็จะไม่ได้เรียนรู้นะคะว่าเราลงโทษเขาทำไม เด็กก็จะรับรู้แค่ว่าเด็กถูกลงโทษเชิงกายภาพแค่นี้นะคะ แล้วเขาก็จะไปปล่อย aggression ไปส่งต่อ aggression ที่อื่นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เคลมแล้วว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ physical punishments เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันนำไปสู่ aggression นั่นเองค่ะ สำหรับ topic sentence ใน body ย่อหน้าสองนะคะ เรามาเขียนให้ physical rewards มันดูเป็นแง่ลบกันบ้างนะคะ รางวัลไม่ได้มองว่าดีนะคะ รางวัลแบบ physical เรามองว่าแง่ลบ แง่ลบอย่างไร อิมขอเสนอประมาณนี้ค่ะ Physical rewards lead to selfishness นะคะ การให้รางวัลกับเด็กเป็นเชิงกายภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้ขนมหรือให้เงินนั้นนำไปสู่ความเห็นแก่ตัวค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่สอนเด็กควบคู่ไปด้วยว่าเนี่ยให้รางวัลเพราะว่าทำดีนะนะคะ เด็กก็อาจจะไม่รับรู้ว่าเราให้รางวัลเขาเพราะเขาทำความดีนะคะ เด็กก็อาจจะรับรู้เพียงแค่ว่าเออทำอย่างนี้นะถึงจะได้เงิน อ๋อทำอย่างนี้นะถึงจะได้ขนม เพราะฉะนั้นเด็กก็จะกลายเป็นเด็กที่ถูกผลประโยชน์ในการ lead ตลอดเวลานะคะ โดยไม่ได้คำนึงว่านี่คือการที่เขาทำความดี แล้วมันก็จะนำไปสู่ selfishness หรือว่าความเห็นแก่ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะคะทำ thesis นะคะ ทั้งในรูปแบบที่ตอบ yes แล้วก็ในรูปแบบที่ตอบ no นะคะ พอ thesis ตอบ yes แล้วนะคะ ทั้ง body หนึ่งและสองนะคะ ก็ต้องสนับสนุนคำตอบ yes นะคะ พอ thesis ใน intro ไปตอบ no ทั้ง topic sentence ใน body หนึ่งและสองก็ต้องไปสนับสนุนคำตอบ no นะคะ เดี๋ยวอิมขอทวนให้อีกครั้งนะคะ ตั้งแต่สไลด์แรกนะคะ ทวนเร็วๆอีกครั้งนะคะ เพื่อสรุปค่ะ โจทย์ของ IELTS Writing Task ทู นะคะ คือ Do children behave better when they are physically punished or rewarded นะคะ key ตรงนี้คืออย่ามอง punish เป็นลบ อย่ามอง reward เป็นบวกนะคะ เพราะเราไม่ได้มาตัดสินคำว่า punish หรือ reward คำที่เราจะต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดีคือ physically นะคะ คือ physically นะคะ เชิงกายภาพนะคะ เชิงกายภาพมีอะไรบ้าง เราลอง brainstorm ในฝั่ง reward แค่นั้นก็ได้ ไม่ต้อง brainstorm ในฝั่ง punishment ก็ได้นะคะ เพราะในการ brainstorm เราต้องการเราต้องการความรวดเร็วในห้องสอบ เรามาลอง brainstorm แล้วเราค้นพบว่า reward แบบ physical มี สอง อย่างนะคะ คือ physical แบบเข้าไปกอดเข้าไปหอมเด็กเป็นการแสดงการยอมรับทางสังคมเชิงกายภาพด้วยการกอดหอม และ reward เชิงกายภาพอีกแบบหนึ่งคือการให้สิ่งของกับเด็กเป็นการตอบแทนที่เขาทำพฤติกรรมที่ดีไม่ว่าจะเป็นขนมของเล่นหรือเงินค่ะ สำหรับ thesis ที่ตอบ yes ใน intro นะคะ thesis ที่ตอบ yes ใน intro ตอบ yes หมายความว่าเรามีความคิดเห็นว่าการให้ physical การให้ physical punishments กับ rewards กับเด็กเนี่ยทำให้เด็กมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะ พอ thesis ใน intro ตอบ yes ทั้ง body หนึ่ง และ body สอง ก็ต้องสนับสนุน thesis นี้นะคะ body หนึ่ง เราก็บอกเลยว่า physical punishments นะคะมันดีเพราะอะไร ตรงนี้อิมก็เสนอว่าอ่ะงั้นก็บอกไปสิว่า physical punishment เนี่ยทำให้เด็กหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะเขาทำอะไรเขาถูกลงโทษเชิงกายภาพเขาก็จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนั้น ต่อไป body ย่อหน้า สอง เราก็ต้องมาเชียร์ว่า physical rewards ดีอย่างไรนะคะ เมื่อกี้นะคะทวนนะคะ body ย่อหน้า หนึ่ง เมื่อสักครู่นะคะ เราบอกไปแล้ว physical punishments ดี พอ physical punishments ทำให้เด็กหลีกเลี่ยง unwanted behavior นะคะ ต่อมา body ย่อหน้า สอง เราก็บอกว่า physical rewards ดี เพราะมันช่วยให้เด็กนะคะ strengthen wanted behavior นะคะ เด็กได้รางวัล เด็กก็จะทำพฤติกรรมที่เป็นที่พึงประสงค์มากขึ้นไปอีก อันนี้ก็คือการทำ body หนึ่ง และ สอง เพื่อสนับสนุน thesis ที่ตอบ yes นะคะ ทีนี้กรณีหนึ่ง ถ้าใน thesis ใน intro เราอยากตอบ no ล่ะนะคะ ถ้าใน thesis ใน intro เราอยากตอบ no body ย่อหน้า หนึ่ง และ สอง จะเป็นอย่างไร body ย่อหน้า หนึ่ง และ สอง ก็ต้องไม่สนับสนุน physical punishments แล้วก็ต้องไม่สนับสนุน physical reward นะคะ ต้องบอกว่า physical punishment เนี่ยไม่ดีอย่างไร แล้วก็ต้องบอกว่า physical rewards ไม่ดีอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ thesis ที่ตอบ no ค่ะ body ย่อหน้า หนึ่ง นะคะ เราก็บอกว่า physical punishments ไม่ดี เพราะมันนำไปสู่ aggression ค่ะ และ body ย่อหน้า สอง เราก็จะบอกว่า physical rewards ไม่ดี เพราะมันนำไปสู่ selfishness นะคะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างค่ะของการวางแผนการเขียน IELTS Writing Task ทู นะคะ ซึ่งมีผลต่อคะแนนนะคะ Writing นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเกณฑ์การให้คะแนน IELTS Writing Task ทู นะคะ มีทั้งหมด สี่ เกณฑ์นะคะ หนึ่ง เกณฑ์มีสัดส่วนคะแนน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วการวางแผนการเขียนนะคะ การ plan ว่าย่อหน้า intro เขียนอะไร body หนึ่ง เขียนอะไร body สอง เขียนอะไร conclusion เขียนอะไรนะคะ การวางแผนเนื้อหาที่เราจะเขียนนะคะ การเรียบเรียงเนื้อหา การตอบคำถามให้ตรงกับที่โจทย์ scope มานะคะ มีผลต่อทั้งคะแนน task achievement แล้วก็คะแนน coherence and cohesion นะคะ ซึ่งคะแนน สอง เกณฑ์นี้นะคะ รวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนการเขียน IELTS Writing Task ทู ก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่นะคะกำลังศึกษาวิธีการวางแผนการเขียน IELTS Writing Task ทู อยู่ค่ะ คลิปนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่ grammar โอเคอยู่แล้วนะคะคำศัพท์เราพอมีเราไม่กังวล เราเหลือการวางแผนเพียงอย่างเดียวที่เรายังไม่ค่อยเก็ตว่า เอ๊ะ IELTS ต้องการให้เราจัด structure จัดโครงสร้างเรียงความและย่อหน้าอย่างไรนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเคสที่ grammar กับคำศัพท์พอตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการเน้นด้านการวางแผนการเขียนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการเตรียมสอบ IELTS ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้คะแนน IELTS ตามที่ต้องการหรือสูงกว่าที่ต้องการค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ